สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
บุ๋มปนัดดาเป็นปลื้มน้องอันดามันได้เกรด 4 ทุกวิชา
ปรางกันนรันอวดโมเมนต์หวานอวยพรวันเกิดโต้งทูพี
ลุลากลับมาร้องเพลงอีกครั้งปล่อยซิงเกิลใหม่มารักกับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงมาแล้วนะคะ พร้อมกับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เช้าวันนี้ก็มีข่าวดีของบ้านพี่บุ๋มปนัดดามาฝากกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วข่าวดีที่ว่านี้นะคะ ก็คือน้องอันดามันเรียนได้เกรด 4 ทุกวิชาเลยแน่นอนคุณแม่เป็นปลื้มมากค่ะ ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่อย่างพี่บุ๋มปนัดดานะคะ โอ้โห ภูมิใจแบบสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกสาวน้องอันดามันมีผลการเรียนดีมาโดยตลอด ล่าสุดนะคะ แม่บุ๋มนี่คือออกอาการดีใจแบบสุดขีด เมื่อน้องอันดามันสอบได้เกรด 4 ทุกวิชา แถมยังมีอีก 2 วิชาด้วยนะคะ ที่ได้คะแนนเต็ม100เลย โดยพี่บุ๋มนะคะ ก็โพสต์ผลการเรียนของน้องอันดามันพร้อมกับข้อความระบุว่า ในที่สุดอันดาก็ทำได้ 4.00 ดีใจจนน้ำตาไหลเป็นสายเลือด มี 2 วิชาได้100เต็ม100ด้วย โอ้ยดีใจ ที่เคยคุยกันไว้ ว่าถ้าได้เกรด 4 จะเอาอะไร น้องบอกมานานตั้งแต่วันที่ 15 เดือนก่อนแล้ว แต่ว่าไม่อยากลง IG กลัวกดดันเขา แค่ให้เขาทำให้ดีที่สุดก็พอ ทั้งนี้นะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมน้องอันดามันกันยกใหญ่เลย พร้อมแซวขำๆด้วยนะคะ ว่าน้องอันดามันเรียนเก่งขนาดนี้ นอนหนุนหนังสือแทนหมอนหรือเปล่าลูก คุณแม่เนี่ยเตรียมตัวเปย์ลูกได้เลยนะคะ โอ้โห เก่งมากเลย เรียนยังไงเนี่ย มี 2 วิชาได้เต็ม100ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มากันที่คุณเทย่าโรเจอร์บ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยห่างหายไปนานนะคะ ลูกของเขาเนี่ยอายุได้ถึง 8 เดือนแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่ง เอาหุ่นมาอวดกัน มาดูว่าหุ่นของเขาแซ่บขนาดไหนค่ะ ช่วงนี้ก็จะวุ่นอยู่กับการเลี้ยงลูกนะคะสำหรับนักแสดงและนางแบบสาวอย่างเทย่าโรเจอร์สค่ะ ซึ่งมักจะมีภาพโมเมนต์น่ารักของน้องมิลา ลูกสาวสุดที่รักมาให้ได้ติดตามกันตลอดค่ะ ซึ่งก็เป็นหนูน้อยยิ้มเก่งที่ใครได้เห็นเป็นต้องหลง เข้า IG คุณแม่ทีไรแทบหาทางออกไม่เจอ เพราะนับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูมากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ โดยล่าสุดนะคะเทย่าโรเจอร์สเองโพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อยที่เพิ่งอายุครบ 8 เดือน คุณแม่จับแต่งตัวน่ารักผูกโบคาดผมน้องมิลาเนี่ยแจกยิ้มแฉ่งแก้มแดงหน้าฟัดสุดๆแล้วค่ะ สดใสร่าเริงมีแต่ความอารมณ์ดี ตัดภาพมาที่คุณแม่เทย่าเองก็ยังสวยเป๊ะอยู่ตลอด แม้จะเลี้ยงลูกเองแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา หลังคลอดลูกก็กลับมา fit and firm เร็วมากๆ และปัจจุบันก็สวยเสียยิ่งกว่าก่อนท้องซะอีกแล้วค่ะ ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆค่ะโอ้โห แม่ก็คือแม่นะคะ ต้องบอกว่าต่อให้จะมีลูกแล้วก็แล้วแต่นะคะ หุ่นก็ยังคงเป๊ะเหมือนเดิมจริงๆ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ พักมาดูความหวานของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหวานกันมาตลอดเลย แต่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโต้ง 2P ทั้งทีนะคะ งานนี้สาวปรางมีเซอร์ไพรส์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คบหาดูใจกันมากว่า 4 ปีแล้วนะคะสำหรับคู่ของนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณแล้วก็นักร้องดังโต้ง 2P นะคะหรือว่าโต้งพิทวัฒน์ค่ะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีโมเมนต์ความหวานออกสื่อมาให้ได้เห็นเยอะเหมือนคู่อื่นๆ แต่ก็บอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เขาปล่อยโมเมนต์ออกมาเนี่ยก็สวีทไม่แพ้ใครค่ะ อย่างล่าสุดนะคะสาวปรางก็เพิ่งออกมาเผยคลิปสุดหวานเพื่ออวยพรวันเกิดให้แฟนหนุ่มผ่านทาง Instagram ของเธอ ซึ่งในคลิปนะคะก็ได้รวบรวมโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ละโมเมนต์เนี่ยโอ้โหสวีทจนมดขึ้นเลยทีเดียว งานนี้ต้องบอกว่าในคลิปว่าหวานแล้ว แต่ว่าข้อความที่สาวปรางเขียนไว้เนี่ยก็หวานไม่แพ้กันเลยค่ะ เธอเขียนไว้นะคะว่า เพราะเวลาเหล่านั้นฉันอยากเห็นเธอยิ้ม Happy birthday to my very best friend my love and my life นะคะ แล้วก็แอดไปที่คุณโต้ง You know I never want to stop making memories with you through good time and bad time นะคะ I love you and I love us ค่ะ สุขสันต์วันเกิดเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ความรักของฉันและชีวิตของฉันนะคะ คุณรู้ไหมว่าฉันไม่เคยต้องการหยุดสร้างความทรงจำกับคุณ ผ่านช่วงเวลาที่ดีและร้าย ฉันรักเธอแล้วก็รักเราด้วย ซึ่งทางด้านของหนุ่มโต้งนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า Thank you ครับ I love you นี่เรียกว่านานๆมาที แต่มาแล้วเนี่ยหวานกระจายค่ะ ล่าสุดเขาก็ปล่อยคลิปออกมาอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปโมเมนต์ตอนเขาเซอร์ไพรส์เลย
อืม
มีการไปจัดแต่งห้องแล้วก็ซ่อนของขวัญไว้
ค่ะ
แต่ละกล่องแต่ละกล่องให้หนุ่มโต้งหานะคะ
อืม
เห็นแล้วโอ้โหหลายกล่องมากทีเดียวก็น่ารักมากๆเลย Happy Birthday ย้อนหลังค่ะ
ใช่แต่ชอบมากที่เอาโบผูกข้อมือตัวเองเหมือนเป็นของขวัญเลยเออนะคะ
ฉันเองเนี่ยแหละของขวัญที่ดีที่สุดอย่างนี้
ใช่ซึ่งหาซื้อที่อื่นไม่มีนะจ๊ะ
ถูกต้อง
อ่ะมากันที่สาวลุลาบ้างนะคะใครที่คิดถึงผลงานเพลงของเธอล่าสุดมีเพลงใหม่มาฝากแล้วนะคะชื่อว่ามารักกับพี่หนูนาค่ะ ห่างหายจากงานเพลงเกือบ 3 ปีนะคะสำหรับสาวเสียงใสลุลากัญญารัตน์ล่าสุดเธอกลับมามีซิงเกิลของตัวเองแล้วค่ะแน่นอนนะคะว่ากลับมาครั้งนี้ไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังขนความเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆให้หายคิดถึงพร้อมขอเรียกตัวแทนนะคะเรียกแทนตัวเองว่านูน่าที่ในภาษาเกาหลีแปลว่าพี่สาวค่ะมีพี่สาวแล้วงานนี้แน่นอนว่าต้องมีน้องชายด้วยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเลซี่ร็อกซี่ค่ะแรปเปอร์หนุ่มไฟแรงนะคะหล่อสไตล์เกาหลีที่หนูน่าทั่วประเทศต้องตกหลุมรักมาร่วมร้องเพลงแล้วก็ชวนแฟนๆสร้างความสดใสสนุกสนานไปพร้อมกับเพลงมารักกับพี่นูน่าในสไตล์เพลงป๊อปที่มีจังหวะดิสโก้แต่ว่าก่อนจะได้ชม MV เต็มๆล่าสุดลูล่าเองก็ส่ง lyric video เป็นการ์ตูนสไตล์ญี่ปุ่น lo-fi โดยวาดมาจากคาแรคเตอร์ของลูลาแล้วก็เลซี่ร็อกซี่ให้ได้ชมกันด้วยละค่ะ งานนี้ทั้งคู่ยังชวนแฟนๆมาร่วมฝึกร้องแรปแล้วก็ฝึกเต้นไปพร้อมกับคลิปสอนเต้นของนูน่าลุลานะคะบอกเลยว่าพี่สาวน้องชายคู่นี้รับประกันมีเซอร์ไพรส์น่าติดตามแน่นอนค่ะ ตอนแรกฟังทำนองเพลงนะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนไม่ใช่สไตล์พี่ลุลาเลยแต่พอร้องมาปุ๊บเป็น่เสียงพี่ลุลาปุ๊บพี่ลุลาก็ยังคงยืนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
ใช ถูกต้องเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆนะคะก็เดี๋ยวไปรอฟังกันได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าข่าวต่อไปเรามาแสดงความยินดีกับหนุ่มแบมแบม
ค่ะ
GOT7 แล้วก็แพทริก INTO1 กันดีกว่า ล่าสุดก็แบ่งกันครองเทรนด์ Twitter เป็นที่เรียบร้อยค่ะ บอกเลยว่าเป็นความหล่อหรูดูดีที่งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะสำหรับหนุ่มแบมแบมกันพิมุกไอดอลเคป๊อปสายเลือดไทยแห่งบอยแบนด์วง GOT7 แล้วก็หนุ่มแพทริกณัฐวัฒน์ค่ะ หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมัน น้องเล็กแห่งบอยแบนด์วง INTO1 ในประเทศจีน หลังจากที่เมื่อกลางดึกคืนวันพุธที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ทั้งสองหนุ่มเนี่ยก็ฮอตมากครองเทรนด์ Twitter พร้อมแฮชแท็กแล้วก็คีย์เวิร์ดกับแบรนด์ดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กแบมแบม with Balmain Paris สำหรับหนุ่มแบมแบมนะคะ แล้วก็มีคีย์เวิร์ดไปไป with Balmain สำหรับหนุ่มแพทริกค่ะโดยทั้งสองหนุ่มก็ต่างร่วมเชิญชวนให้แฟนๆ แล้วก็คอแฟชั่นเนี่ยมาร่วมติดตามการเปิดคอลเลกชันใหม่ Spring Summer 2022 ของแบรนด์ Balmain นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส ในงาน Paris Fashion Week ที่จัดกันระหว่างวันที่ 27 กันยายนถึง 5 ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่แจ้งกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าแบมแบมนั้นเนี่ยนอกจากจะได้ขึ้นแท่น Muse ของแบรนด์เครื่องสำอางอย่าง YSL Beauty แล้วเขาก็เพิ่งจะอวดลุคหล่อหรูจากเครื่องแต่งกายนะคะ คอลเลกชันซึ่งก็เป็นการร่วมงานกันของแบรนด์ Moncler จากอิตาลี แล้วก็แบรนด์แว่นตา Gentle Monster ของเกาหลีใต้ค่ะ ส่วนหนุ่มแพทริกเองนะคะก็ถือว่าเป็นสมาชิก INTO1 ที่เป็นขวัญใจของแบรนด์ดังทั้งในจีนแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลย ล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดตัวเป็นแบรนด์ Ambassador เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของจีน และเมื่อกลางปีนะคะก็ยังได้รับแต่งตั้งเป็นแบรนด์ Ambassador เยาวชนของ Kiehl's สกินแคร์แบรนด์ดังแล้วก็เก่าแก่จากสหรัฐด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ